สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot นะคะ วันนี้จะมาสุ่ม Random เช่นเคยนะคะ ในหัวข้อ จะได้ชัดเจนกัน จะได้จริงจังไหมนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ พลังงานเป็นการสุ่ม Random นะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกความคิดเห็นน่ารักน่ารักนะคะ โอเค ก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนดีกว่านะคะ ก่อนที่จะเข้าหัวข้อนะคะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะคะ ขอดูพลังงานของคุณ3ใบนะคะ พลังงานของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งนะคะ ใช้เหตุผลสูงนะคะ ไม่ค่อยปล่อยความรู้สึกให้มาปกครองในการตัดสินใจนะคะ เป็นคนที่ชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ บางครั้งคุณก็ พูดตรงจนบางคนรู้สึกว่าอาจจะพูดแรงเกินไปนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณตั้งใจที่จะสื่อสารให้เข้าใจแบบตรงกัน เข้าใจแบบถูกต้อง นะคะ คุณเป็นคนที่พร้อมที่จะปล่อยแล้วก็เริ่มใหม่ได้เสมอนะคะ พร้อมที่จะรับโอกาสใหม่ๆนะคะ มีความสามารถในการที่ฟื้นฟูตัวเองจาก การเปลี่ยนแปลงนะคะ ปรับตัวเก่งนะคะ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็เป็นคนที่เคารพกฎนะคะ เป็นคนที่มีความเชื่อนะคะ เป็นคนที่ balance ระหว่างความรักอิสระ แล้วก็ระเบียบวินัยได้ดีมากๆนะคะ พลังงานของคุณนะคะ เดี๋ยวขอดูพลังงานของเขานะคะ3ใบ The Tower พลังงานของเขานะคะ เป็นคนตรงไปตรงมาเหมือนคุณเลยนะคะ ชัดเจนปรับตัวเก่งแต่บางครั้งก็มีความลังเลนะคะ รู้สึกแบบ ติดกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนบางอย่างนะคะ แต่เขาก็พยายามหาทางออกแบบอย่างรอบคอบนะคะ เป็นคนรอบคอบใส่ใจ นะคะ ใส่ใจผลลัพธ์ของการกระทำของตัวเองเสมอนะคะ มีสติ แล้วก็ เขาเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ข้อผิดพลาดในอดีตนะคะ เป็นคนที่ คุณสามารถเห็นความจริงจัง จริงใจ และความมุ่งมั่นชัดเจนกับเขาได้นะคะ พลังงานของเขานะคะ ต่อมาเดี๋ยวถามไพ่เลยว่าจะได้ชัดเจนจริงจังกันไหมนะคะ ขอ10ใบ10ดาบ ขึ้นใบแรกเลย The Devil ใต้สำรับเป็นแฮงแมนนะคะ จะได้ชัดเจนจริงจังกันไหมนะคะไพ่ใบแรกนะคะ เปิดขึ้นมาได้10ดาบเลยสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ มีความตึงเครียดมีความกดดันในความสัมพันธ์นะคะ คุณทั้งสองคนเคยผ่านความเจ็บปวดในอดีตมาทั้งสองคนเลยนะคะมีความผิดหวังเคยผ่านความผิดหวังเสียใจมานะคะ แล้วก็มันก็ยังมีผล ต่อความรู้สึกของคุณทั้งสองคนในปัจจุบันด้วยนะคะซึ่งฝ่ายคุณเนี่ย เจ็บลังเลและเก็บความรู้สึกไว้นะตอนนั้นนะคะที่เกิดเหตุนะคะไม่ค่อยระเบิดหรือ ไม่ค่อยได้คุยกับใครไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกนะคะเมื่อตัวเองมีความผิดหวังนะคะชอบเก็บไว้นะคะมันเลยทำให้ความรู้สึกของคุณความเจ็บปวดของคุณณตอนนั้นนะคะมันยังส่งผลต่อความรู้สึกนึกคิด ในปัจจุบันอยู่นะคะส่วนความรู้สึกของเขาเนี่ยเขาจะเจ็บมากๆในตอนนั้นนะคะฝังใจมากช่วงนั้นคือหนักสุดๆเลยนะคะแต่ เขาก็พยายามที่จะ move on นะคะพยายามที่จะทำใจให้ได้ไวที่สุดนะคะความเจ็บปวดที่มันสะสมเนี่ยคุณยังมีความรู้สึกมากกว่าเขานะคะในปัจจุบันนะคะ ซึ่งมันทำให้ เป็นหนึ่งในอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็อุปสรรคอีกอันนึงของคุณก็คือระยะทางระยะห่างนะคะ คนที่คุณสานความสัมพันธ์อยู่ในช่วงนี้นะคะในขณะนี้เนี่ยเป็นคนไกลนะคะเป็นคนไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะไม่สามารถที่จะเดินทางหากันได้ทุกวันนะคะส่วนมากจะคุยกันผ่านการโทรหรือแชทมากกว่านะคะมันเป็นอุปสรรคของคุณและเขานะคะแล้วก็มันมีแฮงแมนใต้สำรับเนี่ยซึ่งมันหมายถึงการที่ต้องใช้ความอดทนมากๆในความสัมพันธ์นะคะรอจังหวะที่จะเปิดเผยพูดกันมากขึ้นนะคะพูดคุยกันมากขึ้นนะคะเปิดใจกันมากขึ้นนะคะแล้วก็ อย่าเร่งรีบในความสัมพันธ์นะคะเพราะว่าคุณทั้งสองคนต่างคนต่างที่มีความเจ็บปวดในอดีตมามันก็เลยมีความกลัวนะคะแต่มันจะผ่านไปได้นะคะเพราะว่าคุณสองคนมีความรู้สึกที่ตรงกันนะคะ เป็นความรู้สึกที่ชอบกันจริงๆนะคะไม่ได้มาเล่นๆในความสัมพันธ์นะคะสนใจในตัวกันและกันมากๆนะคะแล้วก็อยากที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ ทั้งคู่เลยนะคะ มีแรงดึงดูดแล้วก็ผูกพันกันมากๆ มีทั้งความอบอุ่นนะคะ ความสุข ความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ แล้วก็เขามีความที่อยากที่จะเดินทางมาหาคุณมากๆนะคะ มีความโหยหา มีความคิดถึงกันนะคะ ซึ่งคุณสองคนมีให้กันและกันนะคะ เหมือนกันเลย ความรู้สึกตรงกัน แต่มันก็จะมีอุปสรรคเป็นระยะทางระยะห่าง แล้วก็ความเจ็บปวดในอดีตที่เป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้ ที่มันจะทำให้ความชัดเจนของคุณนะคะ ความจริงจังของคุณในความสัมพันธ์เนี่ย มันจะช้านะคะ มันจะช้าลงเพราะอุปสรรคนี้เลยนะคะ ถ้าคุณสองคนร่วมมือกันนะคะ ผ่านจุดนี้ไปได้ ความสัมพันธ์มีโอกาสสูงมากๆที่จะเดินหน้าต่อนะคะ แล้วก็สูงมากๆที่จะได้ชัดเจนนะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ความจะได้ชัดเจน จะได้จริงจังกันไหมนะคะ ตามนี้เลยนะคะทุกคน ก็ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ พลังงานไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า หัวข้อหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ